เทคนิคสำคัญนะฮะในการสร้างตัวตน พอเราสร้างตัวตนเป็นเนี่ยเราจะขายปังในออนไลน์ทุกคนนะฮะโดยเฉพาะวันที่เราขายบ้านเนี่ยนะฮะ ทุกคนอยากจะขายดี อยากจะขายปังนะฮะวันนี้ถ้าเราอยากจะขายดี อยากจะขายปังเนี่ยวันนี้ผมมีเทคนิคสำคัญนะฮะเอามาบอกเล่าให้ทุกคน และก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้ และก็ประสบความสำเร็จด้วยสิครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคสำคัญก็คือการที่เราใช้ออนไลน์นะครับ มาสร้างตัวตนนะครับ มาสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าหรือกับแฟนคลับแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เรานะฮะขายดีขายปังกันทุกคนนะฮะไม่เชื่อลองดู อันนี้ผมลองมา สามปี สี่ ปีแล้วนะฮะก็ขายปังนะฮะขายโดยที่ไม่ต้องกลัวคู่แข่งนะฮะถึงคู่แข่งจะ แอบเอาลูกค้าไปนะฮะลูกค้าก็กลับมาเพราะว่าลูกค้าคุ้นเคยคุ้นชิน ลูกค้ารักชอบพอเราในออนไลน์แล้วนะฮะลูกค้าเชื่อมั่นเราในออนไลน์แล้วนะฮะวันนี้นะฮะถ้าใครอยากรู้เทคนิคนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะฮะตอนที่เราใช้ออนไลน์เป็นเนี่ยทำไมเราถึงขายปังนะฮะทำไมเราถึงได้เปรียบคนอื่นๆนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ การที่เราเอาหน้าตัวเองมาออกกล้องเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการสร้างสายสัมพันธ์นะครับเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างเรา กับลูกค้านะครับ ระหว่างเรากับลูกค้า พอเราพูดไปเมาส์ไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันเป็นเทคนิคในการสร้างความสัมพันธ์นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักเรามากขึ้นนะครับ หลักการใช้ความคุ้นเคยนี่แหละครับ เป็นหลักการที่เพื่อให้คนไว้ใจเรามากขึ้น หลักการที่ทำให้คนคุ้นเคยกับเราเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความไว้ใจนะฮะมันจะเป็นการทลายกำแพงระหว่างเรากับลูกค้านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการนี้มันใช้ได้กับทุกๆการขายนะฮะทุกๆธุรกิจเลย วันนี้ถ้าเราอยากจะขายดีเนี่ยยุคสมัยใหม่เนี่ย เราจำเป็นเราต้องเอาหน้าเราออกมาโชว์ เราจำเป็นจะต้องเอาหน้าเราเนี่ยออกมาบอกว่าเราคือเจ้าของกิจการนะฮะเราคือผู้ ผู้สร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้นะฮะไม่จำเป็นจะต้องทำอสังหาอย่างเดียวนะฮะเนื่องจากมันเป็นยุคที่ออนไลน์เฟื่องฟูมาก เวลาที่เราเลื่อนโทรศัพท์นะฮะ เราก็จะเจออะไรต่างๆในโทรศัพท์ใน Facebook ใน Instagram นะฮะใน ใน YouTube วันวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเห็นหน้าใครเขาคุ้นเคยกับใคร เขาได้รับข้อมูลกับใครบ่อยๆ ที่เขาเห็นบนแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับเขาจะรู้สึกว่าคนนี้คือ คือเพื่อนนะครับความรู้สึกแห่งความเป็นเพื่อนมันจะค่อยๆเกิดขึ้นตามคอนเทนต์ที่ ที่เราพูดนะฮะอย่างเช่นถ้าเราออกมาให้ข้อมูลบ่อยๆ ออกมาไลฟ์บ่อยๆ ออกมาทำวิดีโอบ่อยๆเนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยคุ้นเคย มันจะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับเพราะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำให้กำแพงที่มีอยู่ระหว่างลูกค้ากับเราเนี่ย สามารถที่จะ ทลายกำแพงระหว่างความเป็นคนขายกับคนซื้อได้ แต่มันจะเกิดความสัมพันธ์ใหม่ที่เรียกว่าเป็นเพื่อนนะครับ คนอยากจะซื้อของกับเพื่อน คนอยากจะอุดหนุนเพื่อน คนอยากจะอุดหนุนคนที่เขาคุ้นเคย เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ออนไลน์เหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำวิดีโอผ่านช่อง YouTube นะครับ การทำไลฟ์นะครับ หรือการทำโพสต์แล้วก็มีภาพตัวเองติดไปด้วยเนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเกิดความสัมพันธ์กับลูกค้า โดยเฉพาะอะไรที่มันมี มีปฏิสัมพันธ์มากๆ อย่างเช่นไลฟ์อย่างนี้นะครับ อย่างเช่น วิดีโอแบบนี้นะครับ ผมขายบ้านได้หลายหลังมาก จากการที่สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับลูกค้า ลูกค้าตามในเพจ และลูกค้ามาตามต่อที่ ที่เพจโครงการนะฮะ ลูกค้ามาตามที่เพจสร้างบ้านขายนะฮะ เพราะอยู่ในเพจสร้างบ้านขายเนี่ยเรามีความเป็นผู้ให้ เราเป็นคนที่แชร์ประสบการณ์ เราเป็นคนที่ อะไรนะฮะ สร้างโอกาสให้กับคนอื่นๆที่จะเติบโตในอสังหา เพราะฉะนั้นเนี่ยใครดูเราบ่อยๆ อาจจะเกิดความคุ้นชินนะครับ แล้วก็อยากรู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรต่อนะฮะเขาก็มาตามซื้อต่อ เพราะเราขายบ้านเขาก็มาตามซื้อ อันนี้นะครับ เป็นหลักการสร้างความสัมพันธ์ วันนี้ใครที่กำลังรู้สึกว่าสิ่งที่ขายอยู่นะฮะมันขายไม่ดี มันฝืดเคือง ธุรกิจอะไรที่กำลังทำอยู่แล้วมันทำไม่ได้ ขายไม่เลิศ ขายไม่ดีนะฮะ วันนี้เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะออกมาฝึกตัวเองให้คุ้นชินกับการใช้ออนไลน์มากขึ้น และเราก็จะนะฮะพัฒนาตัวเองให้ขายดีมากขึ้น เมื่อเราทำสิ่งนี้ได้จนชำนาญนะฮะคำว่าขายไม่ได้ขายไม่มีจะไม่เกิดขึ้นในธุรกิจเรา